สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอ มื้อนี้ก็สิมาบอกเทคนิคนะครับ การ อ่านนะครับ งานไถนะครับ ไถจะไดนะครับ หน้าเขาจังสิบ่เป็นหลุมทางข้างบ่เป็นหลุมทางกลาง บ่เป็นหลุมใน หัวคันนานะครับ นะครับตอนนั้นน้องมันก็ไถอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิมาไถงานนี้ให้เบิ่งนะครับก่อนที่สิไถนะครับก็มา บอกเทคนิคนะครับ การอ่านงานไถนะครับ อันดับแรกนะครับเมื่อเฮามาฮอดคันนาแล้วนะครับ เฮา เฮาแนมนะครับ ข้างกลางนะครับ ว่ามันสูงบ่นะครับสำหรับงานนี้นะครับ งานนี้ กลางต่ำข้างสูงนะครับ กลางต่ำข้างสูงนี่ก็คือว่านะครับ ปีก่อนนี่น่าจะ ไถเปิดร่องกลางนะครับแล้วก็ปั่นเลยนะครับก็เฮ็ดให้นามัน บ่เสมอนะครับเฮ็ดให้ทางกลางมันหลุมนะครับ แล้วก็สองนะครับก็คือสังเกตหัวมุมนะครับ หัวมุมขอบคันนานะครับ สี่มุมนะครับว่า มันต่ำหรือมันสูงนะครับ ว่ามันต่ำหรือมันสูงนะครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากนี่สิมันสิต่ำนะครับ เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่ายามเราเก็บมุมนะครับ เก็บมุมมันต้องดึงดินขึ้นแม่นบ่ครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อมาฮอดแล้ว ให้เรา เก็บมุมทั้งสี่มุมนะครับ ใส่ใบมีดนะครับ ใบดันเรานี่แหละครับ เก็บมุมซะก่อนนะครับ เก็บมุมทั้งสี่มุมนะครับหนึ่งสองสามสี่เก็บมุมเรียบร้อยนะครับ เก็บมุมเรียบร้อยแล้วเราก็ มาไถไถไถถ้าเป็นของผมนะครับ มันหลุมทางกลางนะครับ ผมก็สิกลบเขาเลยนะครับ หรือ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับทางข้างนะครับทางข้างสูง กลางสูงแล้วก็ กลางข้างสูงกลางสูงนี่เราต้อง เราต้องไถนะครับ ไถก็คือว่ากลางสูงข้างสูงนี่มันต้อง ไถกลบนะครับ ไถกลบ ก็เราต้องไถไปก่อนนะครับ รอบแรกแล้วก็ไถกลบร่องมันเข้ามานะครับ แล้วก็ไถกลบร่องเข้ามานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นการอ่านงานนะครับ รถไถนะครับ ก่อนสิไถนะครับ มาฮอดหม้องนะครับ ต้องเฮ็ดจั่งใดก่อนนะครับ ของผมนี่หน้างานนี่ก็ ข้างสูงนะครับ กลางต่ำ แล้วก็ข้างสูงครับข้างพู้นก็เสมอดีอยู่นะครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งตอนไถกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมสิไถกลบนะครับ ผมสิไถกลบ ตัวนี้ก็อยากจะสูงนิดนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่า ผมสิ เฮ็ดแบบใด นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ โอเคครับผมอย่างที่ว่านะครับมาฮอดแล้วก็สังเกตนะครับสังเกต กลางสูงข้างสูงของผมนี่ สิเป็นการไถกบนะครับอันดับแรกต้องซ่อนซ่อนคันนะครับ แถวบ้านผมก็ ตัวนี้นะครับผมบ่ค่อยเฮ็ดนะครับ ตัวนี้สิเป็นการ เก็บมุมนะครับเก็บมุม กับประมาณนี้นะครับ ก็หลายๆช่องก็ลงไปแล้วนะครับก็ ใบพันทั้งหานะครับ เอาให้มันให้มันขนานไปกับคันหน้านะครับ แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งนะครับดึงออกช้าๆนะครับ ดึงออกมาประมาณหนึ่งส่วงรถนะครับแล้วก็ ถอยไปเก็บครับ ของสามผมนี่มันสิได้เก็บอยู่ สองนะครับ สองรอบ นี่นี่ผานผานหานะครับ ผานหกแป้งผานหานะครับหญ้าหนาๆนะครับมางัดกันในเบิงเลยนะครับ เก็บสังกะสีออกไงนี้ ผมก็จะเก็บมุมก่อนนะครับ คือคือเฮาสิเริ่มจากฝั่งนี้นะครับเฮา เฮาเก็บมุมให้มันแล้วก่อนนะครับสองมุม ใบผานทางหาขนานกับคันหน้าครับลากออกช้าๆครับใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์สองนี่มันสิบ่เบิดนะครับ มันสิเหลือเพราะว่ารถมันกระซากออกแล้วมันก็บ่สามารถเก็บดินได้ ใบพันทางหาครับเขาขนานคันหน้าแล้วก็ บักขี้เมานั่นให้มันเข้ามุมไปเลยนะครับ เก็บเบิดแน่นอนนะครับในมุมนี่ อ่าเห็นบ่ครับเก็บเบิดนะครับ นี่นะครับต่อไปก็ ต่อไปก็สิเริ่มจาก ทางกลางนะครับกลางคันหน้า นี่ครับนี่คือกลางคันหน้าของผมนะ ถอยไปเลยครับ ถอยให้ตรงครับถอยให้ตรง ผมก็สิบ่ถอยให้มันส้นคันหน้านะครับเพราะว่า ผมไถนี่ผมไถไถยกหางนะครับ นี่ครับ ไปกันเลยครับ รอบแรกนี่ผมสิใส่เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งกระต่าย ก็สิได้ประมาณนี้นะครับก็สิบ่ตรงปานใดเนาะ พอดีของผ่านหาก็คือมันงัดได้นะครับ แล้วก็แล้วก็ถอยไปเก็บมุมครับ เอาใหม่เอาแน่ เห็นเห็นใหม่ในหลุมบ่ นั่นใหม่ในหลุมอ่ะ อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอยู่ เก็บมุมไปนะครับเก็บมุมไป นี่ครับกะสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปเก็บค้างนั่นนะครับ คือเก่าครับ ใบพันทั้งห้าขนานกับคันหน้าครับ ดึงออกซาๆครับ มักขี้เมาเขามุมครับ นี่ครับกสิเก็บมุมนะครับเก็บมุมทั้งสี่มุมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่ ข้างกัน มันนั่นนะครับ ข้างคันหน้าต่ำทั้งสองข้างแล้วก็ก้างสูงนะให้ไถแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ว่างหางนะครับ ไถไปเลยครับ ล้อหน้ากสิอยู่ประมาณนี้ครับ ล้อหน้าลงร่องไปเลยครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไถไปเลยครับ แล้วก็ไถไปปกติเลยนะครับ ล้อหน้าก็ลงร่องไปเลยคือเก่าครับ ครับก็สิได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้มันก็สิได้ งานก็สิออกมาประมาณนี้ครับ นี่ มันก็สิเสมอนะครับ ร่องก็สิเสมอนะครับ โอเคครับผมกันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวนะครับ ต่อไปนะครับ ผมสิ ไถนะครับ แล้วก็สิให้น้องเป็นคนไถนะครับก็มาเบิ่ง สเต็ปนะครับ การไถของผมนะครับ ว่ามันสิคือพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านไถบ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอ